โน่น โน่น
ตั้งเจ้าก็เป็นเป้าชาวเมือง เจ้าทั้งนั้นน้อยนา โอ้โห
มากินข้าวแล้วยายเอ้ย ปานนั้น
ข่อยเตรียมผลให้ใส่รอเสียเสียโศก อันเจ้าท่านมื้อนี้มื้อใหม่ให้มีมา โอ้ย ปรารถนาหยังให้หลั่งมาหาเจ้า ปรารถนาก็เต็มสังดนคือเด้อนางเด้อ ปรารถนาเงินเอาคำขอให้ได้ดังเก่า หอมเจ้าผู้เจ้าทาน เจ้าทานแล้วก็ให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยกันรางวัลที่หนึ่ง ให้นึกถึงสมอกสมใจ ให้มันเป็นก็คือความข่อยว่า ใส่ชูแป้งไหม ใส่แป้งไหม กูจักหน่อยนะ แป้ง
แล้วจะได้หลายทีเนี่ย งามแล้ว
หันหน้าให้หลานเบิ่งถ่ายรูปนั่นน่ะ
จบแล้วติ
ไว้
จบแล้ว มาอีกปัจจุบัน
ไปเฮ็ดใหม่ตัววะ กูว่ามึงแย่งแว่นมึงมาถ่ายเอากูติ กูว่ามันแย่งแว่น
กูลาไปทำงานกูลา